بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งที่เราจะเดินทางออกไป ข้างนอกนะครับไปต่างจังหวัด นะครับก็ขอให้เนียดการเดินทางเนี่ยเพื่อไป บางครั้งเราไปเนี่ยก็มีธุระปะปังของเรา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่เราไม่ควรที่จะ ละเลย ก็คือการที่จะทำให้การเดินทางเราเป็นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เมื่อเราออกเดินทางไปนะครับ ในสถานที่ต่างๆก็ให้พิจารณาสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้าง เพื่อให้มีการเพิ่มอีหม่าน พิจารณาสิ่งต่างๆเพื่อเรารู้จักว่าอัลลอฮ์ตะอาลานี้เป็นใครแล้วก็มีคุณสมบัติอย่างไร อัลลอฮ์บอกกุนซีรูฟิลอัรฎิฟันซุรูกัยฟะบะดะอัลคัล จงเดินทางไปในหน้าพื้นพิภพ นะครับ ไปพิจารณาดูแล้วดูที่ว่า อัลลอฮ์ตะอาลามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะ อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างขึ้นมาทั้งหมด เพราะฉะนั้นการเดินทางของเราเนี่ย จะได้พิจารณาดูว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรยกตัวอย่างเช่น เราเดินทางนั่งรถไปผ่านภูเขา นะครับ โอ้ภูเขาใหญ่โตมีมนุษย์คนไหนไหมมาสร้างภูเขาเอาไว้และภูเขาก็มีมากมาย นะครับไม่ได้หมายความว่ามีแค่ ภูเขาเดียว เพราะฉะนั้นก็มองดูว่าบนภูเขาเนี่ย นะครับ มันใหญ่โตมโหฬารใครเป็นผู้สร้างไม่มีใครเลยที่จะสร้างได้ อัลคอลิกูอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่สร้างนะครับ หนึ่งในอัสมาอุลฮุสนา หนึ่งจากนามชื่อของอัลลอฮฺตะอาลาที่ประเสริฐสุดแล้วนั่นก็คือที่สูงสุดนั่นก็คืออัลคอลิกพระองค์เป็นผู้ที่สร้าง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วที่สำคัญที่สุดเวลาเรามองไปบนยอดเขานะครับในช่วงฤดูแล้งมันก็แห้งแล้งนะครับไม่มีอะไรเหมือนก็จะตายหมด นะครับ แต่เวลาฤดูฝนตกมามันก็งอกเงยขึ้นมาแล้วก็งามมาก ถามว่า มีใครเอาปุ๋ยขึ้นไปใส่ไว้บนยอดเขาไหมไม่มีครับ แต่อัลลอฮฺตะอาลาวางระบบเอาไว้เหมือนกับเป็นมีปุ๋ยมีอาหารของต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นการที่ว่ามันแห้งแล้งนะครับใบไม้ทับถมกัน นะครับแล้วก็ก่อตัวเป็น ปุ๋ยชนิดหนึ่งที่อยู่ที่โคนอยู่ที่ราก และหลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ฝนตกลงมาซึ่งบนฝนเนี่ยมีปุ๋ยมาด้วยนะครับ ตามรายละเอียดของหลักวิชาการวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็คงจะรู้ดี เหมือนกับบนฟ้าเนี่ยมี ปุ๋ยชนิดหนึ่งที่ติดมากับฝนซึ่งมันเป็นกระบวนการที่สร้าง ขึ้นมาบนชั้นฟ้าบนเมฆนั่นเองนะครับ แล้วก็ตกลงมา พอตกลงมาต้นหมากรากไม้ก็เขียวชอุ่มโดยเฉพาะยิ่งภูเขาที่อยู่บนบ้าน ที่สูงนะเป็นภูเขาหินด้วยซ้ำครับเมื่อพิจารณาอย่างนี้ใช้เวลาช่วงหนึ่ง ในการเดินทางของเราโดยการเห็นพิจารณา ถึง กุดเราะห์ของอัลลอฮ์มันก็ทำให้อีหม่านของเราเพิ่ม นะครับ อีหม่านของเรายะซีดวะยังกุสยะซีดวะยังกุสนะครับมีเพิ่มมีลดเพราะฉะนั้น การที่มันจะเพิ่มได้โดยการที่เรารำลึกเราพิจารณาถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราพิจารณามากๆเราก็จะรู้จักอัลลอฮ์มากเมื่อรู้จักอัลลอฮ์มากเราก็จะเกรงกลัวอัลลอฮ์ เราจะทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ได้อย่างมีความสุขแล้วเราจะงดเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามได้อย่างสบายๆเพราะเรารู้จักอัลลอฮ์ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์